สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ประวัติความเป็นมาของคุณตาจันให้ เอฟ ซี ฟังเด้อครับ ว่าคุณตาจันก่อนสิแรกเริ่มมาล่ำนั่นไปจังไหนมาจังไหนจังไดมาล่ำ เท่าทุกมื้อนี้เด้อครับ ยายจันสวัสดีครับ
เออหวัดดีครับเออเป็นอย่างน้อมีธุระอย่างน้อ
ครับผม โอ้ย
จังมาหอดมาถึง
อยากมาถามประวัติคุณตาครับว่าที่ไปที่มาได้มาลองมาล่ำนั่นไปจังไหนมาจังไหนจังไหนเป็นมาล่ำครับ คุณตา
โอ้เป็นตาน้อยผุนตัวข่อยก็ได้
เป็นตาน้อยป่ะครับ
เป็นตาน้อยเป็นตาอายุสิบห้าปีผุน
อ๋อเป็น
เออ ตั้งแต่กี้ก็มีหมอลำอันลำอันแล้วแต่คิดเอาแม่บ่มีผู้แต่งก่อน
อ๋อ
บาดที่นี่กับแม่ก็เลยว่าโอ้ยอยากได้ลูกชายเป็นหมอลำพะนะเพิ่นก็เลยหัดให้เพิ่นก็เลยบอกให้ไปเรียนนำพ่อใหญ่เคนคำผ้า
คุณแม่ของคุณตาเนี่ยเป็นมะล่ำเก่าบ่ครับ
แม่นั่นตะกี้เพิ่นเป็นครูครูภาษาไท้ย
โอ อ๋อครับ
แล้วเพิ่นก็เลยว่าอยากให้ลูกชายนั่นว่าลูกชายพอนงามอ่อนงามตั้งแต่กี้พ่อใหญ่เนี่ยบ่เป็นคนสีรูปหล่อเด้อ
ครับผม
งามพร้อมหัวบ่ได้ล้านพอได้เห็นไอ้แจ๊ปากจับๆอืม
หน้าทางดังคมนะครับแต่เดี๋ยวนี้คุณตาก็ยังหน้าทางดังคมอยู่ครับ
บัดนี้กับเพิ่นก็เลยให้ไปล่ำพอแต่ไปล่ำมานี่ มาล่ำในงานหนึ่ง เจ็ดสิบบาทงานแรก งานสองร้อยห้าสิบ
งานงานงานแรกงานแรกค่าโตเกสิบบาท
งานแรกเจ็ดสิบบาท งานสองร้อยห้าสิบ
งานสองสองร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท
โอ้ร้อยห้าสิบค่าโต
งานที่สามนี่สองร้อยมันเป็นงานแจกเข่า
อืม ครับ
บัดหมอลำฝ่ายยิ่ง มันเป็นงานของหมอลำฝ่ายยิ่ง ตั้งแต่กี้เนี่ยบ่ได้เป็นจังซี่ดอกมีแต่ตักเอาก่อนประวัติศาสตร์จังสั้นจังซี่ข้ามพระพุทธเจ้ามาจังใส
อืม
มาที่เกิดจังไหนอันนั้นเกิดจังไหนหยอกกันไปถามกันมาหันผู้ใดวสนะกะเฮกันอยู่ปลายห้านนั่นจึดจึดจึด
อืม อ๋อครับ
บาทนี่ ผู้ขาก็เลยมื้อนั้นก็คือตกใจอยู่ดอก ว่าเป็นจังไหนเขาคือแซวกูแท้มื้อนี้ว่าสั้น บาทนี้พอดีก็ไปล้ำล้ำขึ้นพอล้ำธรรมดาหมอลำผู้ชาย ก็ยกอ้อย่อคู่ก่อน
ครับ
เขาก็แสดงว่าเขาเป็นเณรให้เขาเป็นพระ
ครับ
เขาสิเป็นผู้ถามเขาสิเป็นผู้แก้
อืม
เขาก็เลยถามเจ็ดขึ้นคอเลข ว่าเป็นจังไหน ให้ขอถามแน่
เอามันล่ำตะกี้มิด
ว่าสั้น
ครับ
ให้ถามนางเอาถามมาเลย วางทีละ พระพุทธเจ้าเกิดเมื่อใด เป็นจังใดอันนั้นมือใดจังสั้นจังที่
ปริ
ถามก่อนเดี๋ยวขอรอจับ
ปรินิพพานมื้อใด
บาดนี้ผู้ข้าก็เลยเออ
ครับ
ขึ้นได้ใจได้นี่
ครับ
เลยเต็กขึ้นซะแล้วหันบาล่ำขึ้นไปบาดนี้ก็เลยกล่าวว่าเออพระพุทธเจ้าเพิ่นเกิดมาเท่านั้นเท่านี้ก่อนที่เกิดจังสี่ปริปรินิพพานเท่านั้นเท่านี้พอเดี๋ยวจบเลย คือกัน เอาพนา พี่แสงจันทร์เจ้าเป็นหยังเขตจังซี่เจ้ามาเว้าสั่นคอรอคือแจงบักทั่วเทคอยอยากให้เจ้าวันรอนคือแจงกระดูกนี่ไหมพวกพี่น้องเขาละเฮ่หึด หึดขึ้น
อืม
ปลากล้วยยุเลาะทงผุน ตั้งแต่กินบ่มีห้องน้ำแม่นบ่ล่ะ
อืม
บ้านนี้กะ โอ้ยมาลำโดนๆในเรื่องว้ายไปหอดปลากล้วยกะแก้เสียเขาเด็กยางแมมละทงหล่นเหลวสัตว์มาหอดบ้านปั๊บกะเศร้ามา
อืม
มาหลายปีเติบดิอายุยี่สิบกว่าปีพุ่นบ้านนี้ คัดเรียกทหารแล้ว
อืม
ทอพ่อสุทธิสมบ้านเขียงกะหูจักอยู่ตัวผู้ใด
ครับครับ
หมอลำพ่อสุทธิสม เพิ่นเป็นพ่อใหญ่ของแม่ เพิ่นก็เลยว่าบ้าอีหลาว่าซั่นลูกมันคือว่าลำดีแท้ผู้งามแท้พอสิไปลำเวียงจันทน์ว่าซั่น ว้ายบ่แต่บอกกับสัญญาณไปน้ำโลดเลย
โอ้ยอยากไปล่ำต่างประเทศ
เออสัญญาณไปน้ำเพิ่นไปน้ำคณะสุนทราภิรมย์แม่นบ่ล่ะ
อ๋อ
ไปน้ำคณะสุนทราภิรมย์ไปนี่ก็เลยพ่อสวีวันดำเนิน ไปพ่อกันก็เลยเอิ้นเซี่ยวเกินเฮ้ยกันนี่บานต่อมาไปล่ำกะบาทไปบาทมาค่าตัวนั่นห้าสิบบาทก็ว่าแม่นคักที่สมัยนั้น
สมัยตะกี้ที่ครับ
คักแล้วบัดนี้ ก็บ่ได้ล่ำละ ห่างไปอยู่ไกลหันอยู่ไกลเขาก็จังเอิ้นแน่หันมีโทรศัพท์จังคู่มือเนี่ยมันก็ได้ไปคู่มือละ
ครับ
บาดที่นี่กัน
สมัยตะ
ฝนกระตกแห้งน้ำกระท่วมเขาบ่ทันกันเขื่อนแม่นบ่ล่ะ
ครับ
หนีจากน้ำพอเหลียวมาแต่พศ ศูนย์เจ็ด สองพันห้าร้อย ศูนย์เจ็ด ขึ้นมาอยู่ห้วยเพิง ขึ้นมาอยู่นี่กันมาค้ามาขายมาเหตุตามทุกตามยากละอยู่ไปตามภาษีภาษาพอดีหมอลำปทุมทิพย์นี่บ้านน้ำปุ่นนี่ เขาก็ล่ำล่ำนี่มีคนถอดเข้าไปมันก็มาแวะเนาะแวะถามกันคุยกันจังซั่นสิก็เลยติดกัน ติดกันบัดนี้ บ้าบ้า อาจารย์เจ้าซื้อเครื่องไฟเนี่ยเจ้าจะไปน้ำข่อยบ่ซั่นก็เลยซื้อเครื่องไฟบัดนี้
อืม
ซื้อเครื่องไฟก็เลยไปน้ำเขาบักขวนน้ำเขาบักไล่นี่ล่ะไปน้ำกันเป็นเซี่ยวหัดตัดทิดกันบัดนี้ พอแต่ล่ำไปล่ำมานี่เว้ย กูมาตั้งของกูสิบ่ดีบ่วะเขาคือได้วะซั่น ก็เลยมาตั้งคณะเจ้าของ มาตั้งคณะเจ้าของนี่ที่แรกได้รับสองพันมาสามพันมาหกพัน ขึ้นไป
ขา
นี่ล่ะ
ขาวงบ่ครับ
เออคาวงเบิดวงนั่น
อืม
สังเวียนนี่ล่ะตั้งแต่กี้เราเป็นหมอลำเพิ่น ฟังแต่เสียงวิทยุออกอากาศน้ำไปซะแล้วบาดนี้ น้ำไปก็ไปพ่อไปอีหลาไปรับน้ำอันอายบ่ไปว่าสั้นมันบาหันไปกับไปกันเลยมาล่ำล่ำใส่กันครับ เท่าเขามีน้ำล้นทงบ้านขามนี่ล่ะ
อืมพญาคำมีบ้านหนองหนองขาม
เออมาล่ำใส่กันโดนเติบดิ เขามีลำนนทมอันอันตายบัดนี้
<laughs> พ่อใหญ่คำมีตายปะ
เออตายตายป่านี่กะ
ครับ
มาเอาหลานเขามาล่ำ หลานเขาเขามีลูกอายเขาเขามีน่ะ
อืม
มาล่ำต่อล่ำต่อกันมานี่นั่งมองกันเลย นั่งสังตั้งแต่จีกเสียงดีเนาะเขาก็เลยจัดเป็นคณะเขาอีกมาล่ำอันนี้ละบาทตั้งแต่จีเขาเป็นลำเพิ่น
สังเวียน สังเวียนสังวานน้องกับเอียนนี่บ่ครับ
เออน้องกับเยียคือมาจัดขึ้นจัดขึ้นกับจักสิหามจังไหนเนาะมันอาชีพไผมันเขาก็เลยมาตั้งวง ตัวกับเบิด
เลยบ่มีนางเอก
ว่ามีนางเอกเศร้ามาดีบาท
อืม
เศร้ามาแล้วมาหัดเด็กหน่อย หัดไปหัดมาก็มาอยู่ได้ จับผู้นั้นแน่ดึงผู้นี้ไปใส่แน่ดึงนางเหมือมาใส่แน่ดึงผู้นั้นผู้นี้มันน่ะลำคาญนางเอกบ่อยู่นับเจ้าของ
อืมบ่เยอะ
มาสุดท้าย นี่ล่ะ ใครก็เลยว่ามาเคยว่าสั้น เฮาสิเอาลูกสาวเฮามาอยู่น้ำว่าสั้นมาล่ำคุณล่างว่าสั้นให้โตเป็นคุณล่างให้อีนักคนเป็น
อืม นางอัว
นางอัวว่า
โอ้
สั้น
ลำเลียงคุรุนางอัว
ล่ำเลียงคุณรู้นางอัวนี่ล่ะ ก็เลยเลยมาล่ำก็เลยไปล่ำสองงาน
ยังคือได้ลำสองงานครับ
ล่ำนานแรกนี่อยู่บ้านตูม
มันตัวมกาฬสินธุ์เฮานี่พร้อม
อันอำเภอท่าตูมบ้านตูมนั่นล่ะ
ครับ
ล่ำเร็วบัดงานสองอีก มาล่ำจัดตู
อ๋อมาลำเจตุ
มาล่ำจัดตูหันมาล่ำจัดตูนี่กะบ่มีหางเครื่องบัดนี้
อืม
<laughs> เขาก็ยังมาด่ามาปล่อยโอ้ยสารพัดสะพันเขามาปั๊บ ตั้งตีกี่หัวกับว่าลานเนาะ
ครับ
ให้ว่า ศูนย์ขึ้นมานี่จับผมหยางออกขูเป็นโลนเป็นโลนเป็นโลนมา ก็เลยเศร้ามีตับบัดนี้เศร้าเศร้า
ปลูกอ่างน้ำบง
เออกูบ่เฮ็ดอีกแล้วหันเว้าเลี้ยง
ได้มาล่ำผ่านขาดทางเคียง
เออหันเว้าเลี้ยงมาล่ำกูบือว่าสั้น ก็บือมาบือมาที่บาท บัดนี้เห็นเขาออกจีบที่บาทนี่
เออสมัย YouTube
เออเขาออกสมัยยูทูบ
สมัย ใหม่แล้ววันนี้
เออบาทนี่ที่ฮึกก็น่าวะ
เออ
<laughs> ฮึกซะสันแล้วบาทนี่
อย่าลูกหลานบ่เห็น
เออ
ปองเห็นข้อง
กระทั่งย่านเสี้ยวไรตายไปแล้วมันคือว่าอุ้ย
แล้วสิ
ก่อนล้ำพัดให้จะแจ้งออกอากาศให้กูแน่เสียวอย่างมันบางสิ
คือสิทิมสิปาคักเสียที
เออ
ก็ล่ำมุ่นมั่งมรดกเพิ่นประพันธ์ไว้
มาลดกไล่นี่ล่ะก็เลยมาเฮิกขึ้นที่บาทนี่เฮิกขึ้นแล้วบัดมาแตงก่อนนี่อันย่ามสิแตงก่อนย่ามใดก็โอ้ยไล่ซอยแค่เสียว
เออเพิ่น เอ
ซะแล้ว
อคิดถึงคิดถึงพ่อใหญ่ทองไร่ครับ
เออคือถึงว่าเศร้าดิ บ่แม่นสิว่ากูแต่งได้แต่งเอาบ่แม่นการแต่งก่อนนี่มันต้องมีคู่มีบ่า
เอาโลด ครับ อ๋อครับ
เออ นี่ดอกมาแต่งก่อนอันที่รับมาให้ฟังนี่
อืม
ก่อนเจ้าของแต่งนั่นล่ะแต่ว่าย่ามสิแต่งย่ามใดนั่น
ครับ คิดฮอดหมู่คิดฮอดพ่อใหญ่ทองไร่
เออไล่ซอย ซอยแค่เสียวเออกระแตงไปมันก็วนลิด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 ไปหาเสียล้ำไปแล้ว
ครับ
มาทวนเบิ่งคือบ่คักมานอนไปนอนมากระซับมองนั่นซับมองนี่เข้า
ครับ
สันนิหันบาคือพ่อป้องหันป้องนี้มันเป็นจังสั้นดอก
ก็ยังได้มาเขียนเป็นกลอนล่ำออกมาล่ำ
จังไหนมาเขียนเป็นก่อนล้ำออกมา
ให้ลูกให้หลานได้ฟังเนาะคุณตาเนาะ
เออให้ลูกให้หลานให้ฟัง
ครับผมครับมื้อนี้ก็ฟังประวัติย่อๆของคุณตาแสงจันทร์นะครับ เพิ่นก็เล่าประวัติ ถึงตาอายุสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดผลมาเข้าวงการหมอลำมาใหม่ๆพุ่นละครับไปจังไดมาจังได เพิ่นก็ได้เล่าให้ฟัง ครับมื้อนี้ขอรบกวนคุณตาส่ำนี้เด้อครับ โอกาสหน้าก็สิได้มาสัมภาษณ์คุณตาใหม่อืม
มาสัมภาษณ์โลดหืออยากฟังบาก่อนล้ำตั้งแต่หัดน้ำพ่อใหญ่เค้นด่าเหลาตั้งแต่กี่ยังบอยัง สิล้ำให้ฟังจัก กิบนาเด้อ
คุณตาแสงจันทร์นี่เพิ่นเคยเป็นลูกศิษย์ของ พญาเคียนดาเหลาเด้อครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอ ยุติไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับเดี๋ยวโอกาสหน้าพ้อกับคุณตาใหม่สวัสดีครับคุณตาครับ
สวัสดีครับฟังไม่เด้อพี่น้องเด้อหันสนใจนั่นกดไลค์กดแชร์
กดติดตามช่องคนหลังเขาในเด้อครับ
เออกด จากพ่อพ่อใหญ่จันหัวล้านวางสิก็ได้ดอก
ครับผมครับขอบคุณครับ
เมษากายไปแล้วพฤษภาเข้ามาผ่านฝนตกแห้งจากจากจนน้ำมันล้นเอ่ยใส่ทงนา พุงเช้านาเตรียมไว้ทั้งไถกับคาดฝนตกจากจากจนต้องไถ คนก้นขี้ดิน เฮ้ย ฝนตกลินเลิงย่อยต้องไถนากา วัน มันเป็นตาสงสารพวกชาวนาพี่น้องติดฝนแรงผัดแห้งกำเฮ้ย ศัตรูมันพันแห้งซ้ำต่ำเติมพอแห้งนอนมาแรงมันมีหลายขันบอนทำเด้อลาย มัง ทางยาสีดยาพ่นขนมาเออเอ้ยจนลาอ่อน มันเป็นตาอ่อนซ้อนพวกชาวนาพี่น้องติดผลแรงผัดแห้งกำเฮ้ย ศัตรูมันพันแห้งซ้ำต่ำเติมพอแห้งนอนมาแรงมันมีหลายขันบอนทำเด้อลายมัง ทางยาสีดยาพ่นขนมาเออเอ้ยจนลาอ่อน มันเป็นตาอ่อนซ้อนพวกชาวนาพี่น้องติดผลแรงผัดแห้งกำเฮ้ย ฝนบ่เที่ยวทางนี้พวกหน้าดงใส่เข่าให้ ปลูกบักพริกบักทั่วบักอือใบ ขันมันงามพวมลมพุ่ม ฝนบ่ตกหยาดย่อยใบมันแห้งดอกกอบเหลียง ถึงยามแลงลมตนตึงตนหัวผู้ขี้ดินไง ฝนบ่ตกหยาดย่อยดินมันแห้งดอกไงพง เฮ้ย เหลียวลงทง เห็นตะโกกเขาแห้ง แดงคอยฟอยพอปานหมอยคันฝ่าลัง พ่อใหญ่สาลาอุกอังนางคันเทจังจำเบาเหลาแงนนาขึ้นเบิ่งแทน พญาแถนอยู่เทิงฟ้ากาลุณาปวดผมเน เขาอยู่หน้าป่าเจียงขอนขันตายทอนเป็นหมู่กัน ผมขอวอนขอไหวพญาแถนให้มาลำขั้นพอแถนบ่ซอยเจ คงตายแย่ หมู่ประชา ฝูงชาวนาขอวอนไหว กาลุณา ขันซอยเน ให้ฝนห้ำหยาดย้อย ขันลงพื้นใส่ทงนา บ่ทอนโดนลมตุนตึงผัดแห้งแห้งฟ้าตั้งงน ฝนเลยตกหยาดย้อย ลงพื้นแผ่นตะพี พ่อใหญ่สาดีใจล้นโหเซวห้องขับทง คงบ่ตายดอกพี่น้องพอแทนเก ซอยหมูเฮา เหลียวเบิ่งจางปางฟ้าอากาศแจ้งลมมาผิว เหลียวเห็นสาขาวี นอแกงกวยบาดลมโยย ตะเวนสวยมาแล้วผงงัวควายกะออกแรง แตงกะน้ำทรงเลียงอยู่หิมหัวดอกทงนา ยามนี้เป็นยามฝนขาดฟ้าปีใหม่สิมาถึง เข้าจากหน้าป่าจากสางดินมันแห้งแตกละแห้ง เฮ้ย ถึงยามแลงเหลียวเห็นกาบินพาย บินไวไว ความหน้าทง มากะลงคุ้ยอีตูมันดังกองเจ้าส่งมา หมอลำแสงเลี้ยวขึ้นฟ้าขี่ฟ้าเลื่อนลอยไหลหอดยามฝนห้วยหำเอิงบักจางเฮ้ยเดือมัน ห้อง นกเขาท้องคอยหาสู่กบในหูปูขึ้นขี่ ป่านใดนอเจ้าสีเวก ขันเวกห้องมาคอยท่าแต่หาผล เฮ้ย อดทนเอ้ยหัวใจกันความกระสันหายโศก เวียปะโยคับแขนมันแสนกุมปันอุลาม เฮาเช้านะหวังขายเขาเอาเงินตาซื้อรถนั่ง มันสิเหลียหามันหยังตกปีมาแล้วกะแล้วบ่พอซ้ำเอ้ยหอดคาปุย เฮ้ย ผมมาขุดอีคุยกอดเขาได้ทนอุก เฮาชาวนาสั่งมาถูกในหลายกองล้น เงินกองทุนบ่ทันให้ทกส บ่ทันจ่าย ผมมาอุกใจหลาย ที่ขายควายคันอีตู สีพอนี่ซ้ำบ่นอคมนัวนู เอาแก้วบีนอลงคุย